สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับจากมิตซูเตชะอัมพรนะครับแยกบางแพนะครับ อันนี้เราก็จะมามอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับที่ได้รับทีวี 65 นิ้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมองกล้องเลยพี่
ผม ดาบประภัสศรีสริบุญชัย บ้านอยู่ ตำบลดอนทรายนะครับ รู้สึกดีใจมากครับที่ ได้รับรางวัล ซึ่ง มิตซูมอบให้ครับ ผมก็ใช้รถมิตซูเป็นคันล่าสุดนี้เป็นคันที่สอง
คันที่สอง
มั่นใจในคุณภาพและ มาตรฐานของมิตซูบิชิ
อือหือ
เพราะว่าไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจครับผมใช้ราบรื่นมาตลอดก็ เรียกว่าเป็นครอบครัวมิตซูก็ว่าได้ครับผม
คันแรกใช้รุ่นไหนครับพี่
ใช้ กระบะตอนครึ่งไททันครับผม
ไททันอ่ะอ่าฮะแล้วล่าสุดที่ออกกับผมไปรุ่นไหนครับ
มิตซูบิชิแอททราสตัวท็อปครับ
อือหืออ๋อประหยัดน้ำมันไหมพี่ตัวนี้
ครับประหยัดน้ำมันครับ
นะครับเข้ากับยุคน้ำมันแพงเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ในกรณีถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจรถพี่จะแนะนำลูกค้าให้ใช้รถยี่ห้ออะไรที่ไหนยังไงดี
ก็ แน่นอนครับมาตรฐานสูงอย่างนี้ก็ต้องมิตซูเท่านั้นครับ <laughs> มิตซูเท่านั้นครับผม
<laughs> ได้ครับโอเค
บอกได้คำเดียวครับมิตซูครับ
เยี่ยมนะโอเคครับ